สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็สูตรนี้เดินมาทั้งหมด สิบ งวดนะครับ ขออภัยนะครับเดินมาทั้งหมด เก้า งวด ก็ เป็นสูตรแรกนะครับ สูตรจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก เก้าหนึ่ง นะครับ ก็งวดแรก คำนวณได้เก้านะครับ ออก เก้าหนึ่ง นะครับ เข้าเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับคำนวณได้สองนะครับ สองมาหลักสิบนะครับ ออกสองหก ก็เป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับ ย้ำนะครับ งวดต่อมาได้ห้านะครับ ออก ห้าศูนย์นะครับ มาหลักสิบนะครับ งวดต่อมาได้หกนะครับ ออกหกสามมาที่หลักสิบ งวดต่อมาได้สามนะครับ ออกสามหนึ่งนะครับ มาที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับคำนวณได้ห้านะครับ ออกห้าแปด ห้ามาหลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับคำนวณได้เจ็ดนะครับ ผลวันออกเจ็ดเจ็ด ก็มาสิบหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับได้หกนะครับ ออกหกหนึ่ง แล้วงวดล่าสุดนะครับ คำนวณได้เจ็ดนะครับ ขออภัยนะครับ วงผิดนะครับ ก็มาที่หลักหน่วยนะครับ ในงวดนี้นะครับออกแปดเจ็ดนะครับ ก็ มาดูวิธีคิดกันนะครับ วิธีคิดวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบ ท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับสามครั้งและบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ทำการบวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับ หนึ่งบวกกันสามครั้งเป็นสามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะได้แปดบวกแปดเป็นหกนะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะครับ และศูนย์บวกหนึ่งคงที่นะครับ ก็จะได้หนึ่งนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ หน่วยเราได้หนึ่งนะครับ อาจจะมาบนหรือมาล่างก็ได้นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ให้ไว้ที่เลขเก้านะครับ ก็ไปขึ้นบนนะครับ เจาะให้ไว้ที่เก้าแปด วันนี้นะครับ ผมขอเจาะไปที่ หนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ด ก็หนึ่งศูนย์นะครับ ก็เราพิจารณากันดูนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงสูตรแรกนะครับ หากใครชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับ เพื่อไว้พิจารณากับสูตรอื่นๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ ก็เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ